ส่องจิกตา เลขเด็ดคนดังมาแล้ว คอหวยแห่ซูมกันสนั่น เป็นวันที่คอหวยต่างรอคอยสำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะ งานนี้เลยทำให้นักเสี่ยงโชคทั้งหลายต่างครึกครื้น พากันตามส่องเลขเด็ดคนดังต่างๆ แต่ที่นักเสี่ยงโชคให้ความสนใจคงจะหนีไม่พ้นแวดวงการบันเทิง เพราะมีนักแสดงนักร้องดาราหลายท่านต่างออกมาใบ้หวย ให้คอหวยทั้งหลายต่างพากันส่องตาแตกเลยล่ะค่ะ เริ่มต้นที่หนุ่มมอสปฏิภาณเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มบันเทิงที่จะออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องโชคเรื่องดวงกันให้ชาวเน็ตได้เห็นอยู่บ่อยๆ ล่าสุดคอหวยทั้งหลายต่างตาโตกันเป็นแถวค่ะ เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์รูปภาพเรือนหอคุณทวด พร้อมแคปชั่นว่าเจริญนคร 78 กำลังขึ้นอีกเรือนแล้วนะครับ ขอโชค ขอลาภให้ลูกช้างด้วยนะครับ ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าแฟนหวยแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างไว งานนี้มอสก็ได้ออกมาบอกเลขเด็ดให้ตามต่อกันอีกว่า ซื้อ 74 นะ บอกไว้ก่อน ต่อด้วยนางงามนักแสดงสาวน้ำตาลชลิตา Miss Universe Thailand 2559 ค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์รูปภาพรถป้ายแดงที่เพิ่งได้มาหมาดๆ พร้อมระบุข้อความว่าวันเกิดปีนี้ได้ของขวัญให้ตัวเองแล้ว พร้อมทำงาน 48 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ทำคอหวยทั้งหลายแห่ซูมป้ายทะเบียนรถของสาวน้ำตาลกันสนั่นไอจี และป้ายทะเบียนเลขเด็ดของเธอนั้นก็คือ 6471 ต่อด้วยสาวฮารุสุประกอบ ที่งานนี้ทำเอานักเสี่ยงโชคทั้งหลายต่างรีบเข้ามาส่องกันเพียบ เมื่อสาวฮารุออกมาใบ้หวยกลางไอจีที่ได้โพสต์ภาพ พร้อมแคปชั่นเลขเด็ดว่า รวมตัววันพ่อย้อนหลัง หลังจากพ่อกลับมาจากภูเก็ต พี่คีรินเพิ่งได้กลับบ้านหลังจากผ่าตัด ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงพี่คีริน ตอนนี้โอเคแล้วนะคะซนเหมือนเดิม ตอนนี้กินข้าวเหมือนปากไม่ได้โดนเย็บมา ขอโทษพี่ๆนักข่าวทุกคนที่โทรมา แต่แม่ไม่ได้รับ ความซวยวันนี้คือ ขับรถกลับบ้านยางระเบิดกลางทาง พอเปลี่ยนล้อเสร็จปุ๊บกำลังเลี้ยวเข้าบ้านรถก็ชนอีก ฟาดไปหลายเคราะห์ ส่วนทะเบียนรถคือ 9911 เผื่อรวยไปพร้อมๆกัน ปิดท้ายงวดนี้ที่นางงามชื่อดังจากเวที Miss Universe Thailand 2017 สาวสวยมาริยา ภูลเลิศลาภ หลังจากที่เจ้าตัวเดินทางไปร่วมงานรำถวายไหว้พระธาตุอากาศจังหวัดสกลนคร งานบุญประจำปีบุญเดือนอ้ายไหว้พระธาตุอากาศ 2564 ซึ่งคอหวยทั้งหลายต่างซูมเลขเด็ดจากมือสาวมารียาที่ร่ายรำสวยสง่างามมาก เรียกว่าทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่ที่โชคของใครของมันด้วยนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยนะ ยังไงก็ขอวันที่ 16 ธันวาคมนี้ขอให้ปังๆ รับโชคกันทุกคนค่ะ